การ์ตูนช่อง PJ ครับ ตอนเสกยากุซ่าให้หายแล้วไปสำรวจด้านในกันเถอะ พี่จะเสกพวกยากุซ่าให้หายไปให้หมดโอมมะลึกกึกกึ๋ยยากุซ่าจงหายไปฟริม หายไปหมดแล้วครับ ตอนนี้สำนักงานยากุซ่าไม่มีใครเหลืออยู่แล้ว เหลือแค่พี่คนเดียวเอง นี่ไง ห้องโถงก็ไม่มีใครเหลืออยู่เลย งั้นเราไปสำรวจสำนักงานยากุซ่ากันเถอะ อือหือ ต้นไม้อะไรพวกนี้มันมาปลูกข้างล่างได้ยังไงเนี่ย นี่มันในตึกนะ ไม่มีแสงแดดอะไรเลย มันงอกได้ยังไงวะ อ่ะช่างมันเถอะ ขึ้นไปสำรวจชั้นสองดีกว่า ชั้นสองห้องแรกจะเป็นห้องสำนักงานที่พวกคุณลุงยากุซ่าอยู่กันเยอะๆ และมีเงินวางอยู่เต็มไปหมดเลยครับ แล้วเราไปดูห้องต่อไปกัน ห้องนี้ห้องอะไรนะ หืม มีลูกกรงด้วย เป็นห้องทรมานนักโทษแน่ๆเลย พวกยากุซ่านอกคอกหรือแก๊งคู่อริอาจโดนจับมาที่นี่ครับ และห้องสุดท้ายก็คือห้องของบอสยากุซ่านั่นเอง อาวุธเพียบเต็มไปหมดเลย ยิงได้จริงๆด้วยนะครับ แถมมีเงินอยู่เต็มเลย